ในปัจจุบันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาทต่อวิถีชีวิตเราเป็นอย่างมาก จนแทบจะเป็นปัจจัยที่ 5 เลยก็ว่าได้ เพราะสังคมดิจิทัลนั้นสามารถเข้าถึงได้ง่าย แถมยังสะดวกรวดเร็วเป็นอย่างมาก และด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้ความคิดของคนในสังคมค่อยๆแปรเปลี่ยน ผู้คนเริ่มใช้สังคมดิจิทัลเป็นเครื่องมือสนองอารมณ์ของตนเอง สร้างความปั่นป่วนแก่ผู้คน ทั้งการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ เพียงเพื่อทำลายชื่อเสียง และยุยงให้คนอื่นยืนอยู่ในจุดยืนเดียวกับเรา เกิดเป็น negative call out การเรียกร้องเพียงเพื่อบีบบังคับให้ผู้นั้นออกมากระทำตามคำเรียกร้อง แล้วยังปลุกปั่นให้คนในสังคมเกลียดชังขัดแย้งกันได้อีก อะไรแบบนี้แหละที่ทำให้สังคมติดลบ แล้วคุณไม่อยากให้สังคมดิจิทัลกลับมาดีเหมือนเดิมหรอ ถ้าอยากแล้วควรทำยังไงดีล่ะ สาธุ หวังพึ่งความเชื่อแบบนี้ จะทำได้จริงๆหรอ อย่าฝืนเลย เราควรทำสิ่งที่ได้ผลดีมากกว่านี้สิ นั่นคือการสร้างพลังบวก แล้วเราควรเริ่มจากตรงไหนดี นี่หรือเปล่านะ หนทางของเรา การจะสร้างพลังบวกนั้นต้องเริ่มจากตัวเราทุกคน ด้วยการส่งเสริมความคิดที่ถูกต้องและเป็นแง่บวก ไม่ส่งต่อข้อมูลที่เป็นเท็จหรือเสียดสีคนอื่น รวมถึงการสร้าง positive call out การเรียกร้องเชิงบวก ด้วยการละเว้นความรุนแรงในการแสดงความคิดเห็น เพื่อให้สังคมดิจิทัลกลับมาดีอีกครั้ง หรือถ้าอยากได้พลังบวกอีก ก็เข้าไปดูในเพจ Digifam Award เลย ในนั้นน่ะ มีข้อมูลดีๆ ที่จะสร้างพลังบวกได้เยอะแยะเลยนะ งั้นตอนนี้ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องร่วมมือกัน สร้างพลังบวก สยบสังคมที่ติดลบ เพื่อให้สังคมดิจิทัลเป็นสังคมที่ดีอีกครั้ง มาร่วมมือกันสร้าง Positive Call Out Culture สังคมติดลบ สยบด้วยพลังบวกกันนะครับ